สวัสดีครับ จากช่องบ่าวเดช JO ตัว Official นะครับ ตอนนี้พิธีพระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เตรียม เตรียมแห่นะครับ ก็ไปโรดออกมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
มานานยัง
มาตั้งสองวันแล้ว
เหรอแล้วกลับกลับวันไหน
ครับพรุ่งนี้ครับ
เหรอไม่อยู่วันที่สองเหรอ วันนี้ตามไปดูนู่นสุรินทร์ตามไปดูไอชุมพล ตอนนี้กำลังเตรียม เขาแจกอะไรกันตรงนู้นเขาทำอะไรกันนั่นน่ะมาดูตรงนี้เขาทำอะไรกันครับ อ๋อเขาแจกเสื้อ สวัสดีเบน
สวัสดีพ่อ
เขาแจกเสื้อเหรอ เขาให้หยิบเอาเองเหรอ มันอิงขอ เอ็กซ์ แอล ตัวหนึ่ง เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวจะได้ใส่ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะได้ใส่เลย ตอนนี้ได้เสื้อ ได้เสื้อเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังแจกเสื้อน้องหญิงนะครับ เพื่อไปร่วมงานแห่ ขอ L ตัวหนึ่งอ่ะที่ยังไม่ได้
ไม่ใส่ครับเดี๋ยวผมขอแล้วกัน
เดี๋ยวจะใส่แล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังแจกเสื้อ มอร์นิ่งขอ L ขอ L ตัวหนึ่งมอร์นิ่งขอ L ตัวหนึ่งไปให้แม่
M ไม่มีค่ะ
มอร์นิ่งขอ L ตัวหนึ่งให้แม่ เดี๋ยวไปให้แม่นะ แม่คอยอยู่รถ
เล็กสุดเบอร์ L ค่ะ
ตอนนี้กำลังแจกเสื้อน้องหญิงครับ เพื่อใส่ไปแห่นะครับวันนี้
นะครับผมตอนนี้ก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับรับประทานอาหารนะครับผมน้ำดื่มอยู่แถวบริเวณด้านข้างนะครับผม น้ำดื่มอยู่แถวบริเวณด้านข้างนะครับประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับเราจะนะฮะ
สวัสดีพ่อวุฒิ
เริ่ม แห่ขบวนนะครับผมจาก
เมื่อวานนี้ไม่ได้มาบ่พ่อ
หน้าขบวนบ้านน้อง
ฮะ
เมื่อวานนี้มาบ่
อิงไปจนถึงปลายทาง
มาเมื่อวานมาดึกมาดึก
วัดหนองคูขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
มาจากเพชรบูรณ์มาถึงนี่ทุ่มหนึ่งอะ ขับรถมาเจ็ดชั่วโมง ตอนนี้เตรียมแห่แล้วใช่ไหม
เตรียมแผนแล้ว
เดี๋ยวเตรียมใส่เสื้อก่อน
เดี๋ยวรถไปส่งพระเดี๋ยวพวกไม้เสียรถ
บรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ็กซ์ แอล ทำไมอ่ะ
สาธุสาธุ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ราบรื่นกับเจ้าที่เจ้าทาง บรรยากาศทั่วไป บรรยากาศอบอุ่นครับบ้านน้องหญิง ตอนนี้เตรียม แห่นะครับ พ่อต้นนะครับ ใจกิน ต้นใจกิน
ฮัลโหล เก้าโมงนะฮะเคลื่อนพลสำหรับท่านที่ จะกรุณานำรถขน บริขารกฐินนะครับ กรุณาเอารถไปต่อดากกันฝั่งทางนู้นนะฮะเลยกองยาวนะครับเก้าโมงเราถึงจะ ทยอยตั้งขบวนขนของขึ้นรถนะครับ ขบวนก็คือ อันผู้ใดอยู่ทั้งพุ่นก็เอื้อนกองยาวพุ่นมาสันเขาเลยเด้อ
บรรยากาศทั้งหมดกองกฐินครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ